โลโก้ รูปต้นสนวางเฉียงเฉียง เปิดเข้ามาบรรยากาศ ครึมครึมน่าขนลุก และสวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Red Finger หรือว่านิ้วแดงนะครับนะ เกมนี้มาจาก Ken Forrest นะครับ Developer สุดรักเขาเล่นเกมเข้ามามากมาย เกมล่าสุดที่เล่นคือ Lida Exploration Program ที่เป็น Demo เกมนี้เนี่ย เห็นว่าเรานะครับจะต้องทำงานเป็นคนควบคุมลิฟต์ที่สถาบันวิจัยเก่าๆสักที่หนึ่ง ที่ซึ่งสภาพแวดล้อมในการทำงานนั้นค่อนข้างน่าสงสัย ใบสมัครงานในตำแหน่ง Scientific Complex ของคุณนั้นได้รับการอนุมัติแล้ว ยินดีด้วยนะ คุณเริ่มทำงานพรุ่งนี้ได้เลย ในขณะที่คุณทำงานที่นี่สบายใจได้ งานที่คุณทำนั้นถือว่าปลอดภัยหายห่วง ขอให้คุณช่วยเซ็นระเบียบรับรองความปลอดภัยให้ด้านล่างนี้ ถึงเราจะไม่สามารถอธิบายให้คุณฟังได้ว่ารายละเอียดคืออะไร แต่อย่าห่วงไป เราต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับลิฟต์ที่คุณต้องไปใช้งานด้วย ที่ลิฟต์นั้นเหมือนปุ่มจะมีปัญหานิดหน่อยทำให้คุณจำเป็นต้องกดปุ่มลิฟต์ค้างเอาไว้ขณะลงไป ไม่บอกว่าปลอดภัยยังไง แต่บอกแค่ว่าที่นี่ปลอดภัยสุดๆ และตรงที่ผมอยู่มันจะเป็นมือชี้เห็นว่าเกมนี้รับ inspire มาจาก White Knuckle นะครับ หรือว่าหมัดขาว แต่เกมนี้มัน parody มากลายเป็น Red Finger หรือว่านิ้วแดง ถ้าตัวผมบังนิ้วผมจะย้ายตัวเองไปทางซ้ายนะครับ แล้วอยู่ที่ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการ เอ้ย อ๋อ โอเคครับ นี่คือปุ่ม สาม กิโล กดค้างไว้เพื่อลงไปข้างล่างขอให้โชคดี อะไรคือ สาม เค จี button นะ ปุ่ม สาม โลอ่ะ คืออะไรแล้วปุ่มนี้คือปุ่มอะไรอะ กดสวิตช์ค้างไว้ อ๋อ เป็นสวิตช์ปิดไฟต้องกดค้างเหรอ มึงทำสวิตช์ที่มันเป็นสวิตช์จริงๆดิ ไม่ใช่แบบสวิตช์ตรงนี้อ่ะ สวิตช์แบบทีเดียวจบอ่ะ ไม่ต้องมาคอยกดค้าง กูเล่นเป็น Five Nights at Freddy's เลย ทุกอย่างต้องค้างหมดเลย น้ำเย็นแล้วก็สดชื่นมาก เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าเกมแบบ กูต้องแบบ Five Nights อ่ะหันไปหันมาเพื่อ trigger สักอย่างอะนะ และนี่คืออะไรอ่ะ และนี่คือห่านยางเหรอครับ คือถ้าเกิดไป Ken Forrest เขาชอบใส่ห่านเข้ามาในเกมเขานะครับ เสียงนี่เลยครับ เป็นเหมือนกับ signature ของเขาในการยัดห่านเข้ามาในเกม ฟังดูแปลกๆนิดหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับ เขาชอบยัดห่านใส่เข้ามา เหมือนกับว่าถ้าจะลงลิฟต์กดค้างนั่น ถ้าจะดับไฟกดตรงนี้ ถ้าจะล้างมือกดตรงนี้ ถ้าจะเหงาใจก็จิ้มห่าน ลงดูครับว่าอย่างไร ยังดีกดค้างไว้ที่ไม่ต้องหันมองได้นะครับ นิ้วเราแม่งยาวพอ แต่เกมน่าจะต้องมีการหันเร็วพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมไม่รู้สิว่าผมต้องยังไง หมายถึงผมต้องลงไป สาม กิโลเหรอครับ แล้วกูต้องหยุดตรงไหนอะภาพมันก็มืดชิบหาย เอ่อ เชิด นี่ผมอยู่ทางซ้ายไม่แปลกตาไปใช่ไหมครับ พอผมเอาเมาส์จิ้มแล้วก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ด้วยสิ โอ๊ะ หยุดให้กูทำไมอะอ๋อ มือเริ่มแดง อ๋อเหมือนอ๋อเข้าใจแล้วครับคือผมกดนานเกินแล้วมัน มันเหนื่อย ปุ่มมันหนักมันเลยเหนื่อยเหนื่อยเสร็จนิ้วก็เลยแดงนิ้วแดงก็ต้องผ่านน้ำเย็น เพื่อทำให้กลายเป็นนิ้วขาวแล้วก็กดใหม่ อ๋อต้องบริหารเขาเรียกว่าแรงกดในการกดสินะไอ้สีเข้าใจละเข้าใจละผมเริ่มแดงแล้วยังอ่ะอยู่กับแสงสีแดงมองยากสุดๆไปเลยครับ แล้วคือเริ่มแดงแล้วป่ะ ผมว่าถ้ายิ่งสั่นก็แสดงว่ายิ่งมีปัญหามั้ง ถ้ายิ่งสั่นก็จะยิ่งนี่สีอาจจะมองยากผมดูเรื่องความสั่นดีกว่า ถ้ามันเรียบร้อยมันจะนิ่งสนิทเลยครับ โอเคอุ้ยแต่ว่ามันก็ดูไม่ได้น่า ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะ ใช่ไหมโอ้โอ้แรงกูอยู่ฝั่งนี้ตัวก็บังอีกแล้วอ่า เอช สอง เท่ากับ สี่เก้าสองเจ็ดแปดหนึ่ง ซี เก้า เท่ากับ เจ็ดสามศูนย์หนึ่งหกห้า อ๋อเป็นการเข้ารหัสนะครับผมอยู่ที่ จี หนึ่ง นะครับ จี หนึ่ง คือ คือไหนวะนิ้วโป้งบังป่ะ จี หนึ่ง จี หนึ่ง อาจจะเป็น สองหกเจ็ดแปดสี่ห้า ป่ะ สอง หกเจ็ดแปด สี่ห้า ไม่ใช่เอ้ากูเพิ่งเห็น จี หนึ่ง อยู่ใต้ เอ สี่ เหรอโทษทีมันมืดทุกคน <laughs> กูก็มองพอดีนิ้วโป้งมันใหญ่มันก็จะแบบมันต้องอยู่หลังนิ้วโป้งแน่นอนเลยทุกคนเกมนะมันต้องแบบพยายาม big brain ใส่ผมกูแบบหัวโตใส่เลยเรียบร้อยมองดีๆเอามันอยู่ใต้ เอ สี่ นี่หว่าโทษทีนะครับทุกคนแก่แล้วสายตาไม่ค่อยดีแล้วก็เรียบร้อยเนาะ วิ่งไม่ได้ด้วยครับเกมนี้กระโดดก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ระวังไว้นะครับทุกคนกระดาษแผ่นนั้นมันเป็น entity กระดาษครับมันจะหลอกลวงเรามันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น และทำให้เราไม่เห็นสิ่งที่ควรเห็นครับต้องระวังไว้ดีนะครับทุกคน เกมนี้มันลวงตาเรา มันต้องมีจุดที่ผมต้องปิดไฟอ่ะ ซึ่งผมว่า แต่ปุ่มเหมือนกดแล้วอ๋อปุ่มกดแล้วก็สั่นเหรอมึงออกแบบปุ่มมาท่าไหนให้แม่งหนักวะมึงก็ออกปุ่มเบาๆดิ โอ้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 ปิดไฟก่อน ใช่จริงด้วย ช่วงเดียวกูปิดไฟทัน Naughty Sense นะมันนิ้วแดงแล้วเฮ้ยนิ้วแดงแล้วเฮ้ยเร็วไปก็ไปดิไปไปนิ้วกูแดงแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เรากำลังสู้กับหุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอหุ่นยนต์งูพิษ ระวังนะครับทุกคนงูพิษมันร้ายแรง อืมแต่ไม่ใช่ผีครับ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด ปีศาจ เอ ไอ อย่างนั้นเหรอ ไม่แน่ใจครับแต่เหมือนจะเป็นรอยต่อนะครับระหว่างระหว่างสถานีต่างๆลูกต้องลงไปกี่ชั้นนะ paper เมื่อกี้มีไปสิบบรรทัดเลยนะ ถ้าผมปล่อยไว้แล้วไม่แช่น้ำนิ้วผมจะค่อยๆหายป่ะ Experiment มันจะค่อยหายป่ะ ไม่แน่ใจครับ แต่ผมจะลองปล่อยให้มันแดงเรื่อยๆ อันนี้คือ เอ็ม หก นะครับนะ ชื่ออย่างไรชื่อทางด่วน สี่สามศูนย์เก้าหนึ่งสอง สี่สามศูนย์ เก้า หนึ่งสอง โอเคครับ มันค่อยๆจางเหมือนกันนะครับเนี่ยพูดไปหรือเปล่า เว้ย มันก็ค่อยๆนะครับ แค่มันถ้าล้างซะมันก็เร็วซะกว่า อยู่ที่ว่าต้องลงไปลึกแค่ไหนอะครับ นี่เพิ่งจะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตร ระหว่างรอยต่อต้องระวังดีๆ คือแบบเราแบบ กูว่า มาเหรอ มาป่ะ จะรู้ได้ไงว่ามันมา ฟังจากเสียงครับ นิ้วกูแดงแล้วเร็วรีบไปรีบไปสั่นชิบหายแล้วเร็วนิ้วแดงแล้วนิ้วแดงแล้วนิ้วแดงแล้วไปเถอะ ผมอยากรู้มันจะแดงต่อจนถึงแค่ไหน Experiment โอเค ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลานานกว่าจะหายเหมือนกันนะเนี่ยพูดไปใกล้ถึงแล้วสินะ จุดต่อไปเลย จุดนั้น ก็คือ มองไม่เห็นกูพยายามเพ่งมองแล้วมองไม่เห็น อะไรคือยี่สิบวิอะทรงเหมือนต้องรีบไปให้ทันยี่สิบวิเลยอะผมว่ายี่สิบวิต้องวิ่งไปให้ถึงประตูให้ทันรอแป๊บเดี๋ยวก่อนโอ้มันมีทางทางลกกระชัดอะเหมือนกูต้องวิ่งให้ทันเลยอะ Dirty Sense มันบอกว่าล้างนิ้วรอไว้เลยอะ มึงเตรียมจุ่มอะไรแน่เลยอะ นิดนึงอีกนิดนึงล้างไว้ก่อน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  ไปยี่สิบวิกับทางลกกระชัดแบบนี้ กูไปละมึงนับถอยหลังแน่นอน นับนับนับเหอะนับนับอย่าให้กูเหงาอย่าให้กูหว่าเว คืออะไรอ่ะ หรือว่าต้องวิ่งกลับไปให้ทันยี่สิบวิเหรอ เว้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะให้วิ่งกลับไปอะดิ ให้วิ่งกลับไปให้ทันละดิ ผมต้อง ต้องปิดไฟ ล้างเออชิดชิดลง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  อ๋อมันคือปุ่ม ปุ่มลงแต่กลายเป็นปุ่มลิฟต์ขึ้นเหรอ อ๋อมันคือปุ่มลงแต่กลายเป็นปุ่มลิฟต์ขึ้น อ๋อเพื่อหนีน้ำให้ทัน และนิ้วกูจะทันเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อแต่เหมือนผมจะห่างเยอะแล้วนะ ห่างเยอะล้างก่อนล้างก่อนมือแดงน้ำมันขึ้นโคตรเร็วเลยน้ำมันขึ้นโคตรเร็วเลย อย่าบอกนะว่าเราจะมีไอตัวงูเขียวนั่นจะโผล่มาฉกด้วยอ่ะไม่มั้งแต่ว่ามันขึ้นเร็วอยู่นะ แต่พอนิ้วเริ่มสั่นเมื่อไหร่นะครับผมค่อยเบรกแล้วกันอันนี้เบรกแป๊บนึงจุ่มก่อนจุ่มก่อนจุ่มมันมันขึ้นเร็วจังวะ โอเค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  คือผมมีหน้าที่ลงไปเพื่อกดสวิตช์แค่นั้นน่ะเหรอ โอเคโอเคโอเค มอบ ล้างนิ้วเลยล้างนิ้วเลยน็อตตี้คนสะอาดนิ้วชี้ผมนี่ เรียบร้อยมากๆภาพเฟดโอ้ ยินดีด้วยนะคุณทำสำเร็จงานคุณทำได้ดีไว้เจอกันวันพรุ่งนี้โอ้ไม่นะคุณจะออกไปแล้วเหรอเป็นไปได้ยังไงกันน่ะเกมนี้สร้างโดยเคนฟอเรสในเจ็ดสิบสองชั่วโมงในงานรูดำแดงห้าสิบเจ็ดนะขอบคุณที่เล่นนะกลับมาที่หน้าเมนู อืม Hard Inspire มาจาก White Knuckle นะครับคือ gameplay คล้ายๆกันเลยนะครับนะเกิดใครเคยดู White Knuckle มันจะเป็นเกมแนวภาพคล้ายๆนี้ครับเป็นว่าเราอ่ะเป็นมือสองข้างสีขาวต้องพยายามปีนคล้ายๆกับสถาบันวิจัยหรือโรงงานสักอย่างขึ้นไปยิ่งเราใช้มือเกาะหรือว่าโหลดมือนานแค่ไหนมือจะค่อยๆแดงครับต้องพยายามหาจุดพักนะครับมือไปเรื่อยๆเกมนี้ inspire มาโดยที่เราใช้นิ้วนะครับเป็น Red Finger ยิ่งกดก็ยิ่งล้ายิ่งล้าก็ต้องหาทางพักอืม gameplay เข้าท่าเสียอย่างเดียวเกมมันเขาเรียกว่ามันมี lore ของเกมที่น้อยมากๆ <laughs> เข้าใจแล้วครับว่าทำมันเจ็ดสิบสองชั่วโมงจริงครับ lore ของเรื่องราวคืออะไรทำไมต้องมาทำงานที่นี่ทำไมต้องลงไปลึกสุดทำไมต้องหนีน้ำอืม น่าถูกจับมาขยายความต่อเหมือนกันนะเนี่ยพูดไปและนี่คือ Red Finger นะครับทุกคนเกมนี้ผมว่าให้บรรยากาศที่ดีนะครับอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นดีมากนักแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าแย่ครับถือว่ามีบรรยากาศน่าขนลุกอยู่บ้างและก็ไม่ได้มีบั๊กหรืออะไรในการเล่นที่เจอเลยนะครับนะดูแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันฝากนิ้วชี้คนละที <laughs> เพราะเกมนี้คือ Red Finger ไงกดไปที่ปุ่มนิ้วโป้งที่ชี้อยู่นะครับคนละหนึ่งครั้งและคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคิดว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ support กันมาขอบคุณที่ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมกันที่เข้ามาช่วยตลอดแล้วเจอกันเจอกัน สวัสดีครับ